I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body, so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind 'cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you stolen. Hey, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you leave. Chemistry feels like it's destiny. I just want you laying next to me, and I really don't want you to ever leave. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your
เอาล่ะครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball ทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะพบกับเอ็มบัปเบ้ร่างเก่ากันหน่อยนะครับ เมื่อก่อน 2 ปีที่แล้วเนี่ย ถือว่าเป็นตัวบั๊ก1ตัวเลยนะครับเอ็มบัปเป้ร่างนี้ก็จะเป็นร่างบอลโลก 2022 นะครับ ที่จะมีร่างพิเศษเนี่ยอยู่ 3 ร่างก็จะเป็น Player of the Week 2 ร่างแล้วก็ Big Time 1 ร่างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Big Time บอลโลกของเอ็มบัปเป้แม่งดูย้อมแมวยังไงก็ไม่รู้ พลังเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับร่างนี้หรือว่าอีกร่างหนึ่งเลยที่เป็นบอลโลกเหมือนกันนะแล้วก็ร่างนี้นะครับมันเป็นตัวเติม hole player เนาะถ้าเอาไปยืน off style ครับเอาไปยืนเป็น LWF หรือว่า RWF เนี่ยสูงถึง 105 เลย CF ก็ 103 ไอตัว Big Time ผมเนี่ยเอาไปยืนปีกก็ 103 แต่ว่าเอาไปยืนกองหน้า 101 คือตัว Big Time แม่งแบบอะไรก็ไม่รู้อะเออโคตรย้อมแมวอะข้อดีของ Big Time เอ็มบัปเป้ก็คงเป็นฟอร์ม B ตลอดเวลานั่นแหละแล้วถ้าเปรียบเทียบ stat กันนะครับ ก็พอๆกันเลยเผลอๆร่างไอ้ร่างธรรมดาเนี่ยจะดีกว่าด้วย เนี่ยดูดิไอ้เลี้ยงบอลเนี่ย Big Time มันอาจจะเยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าร่างที่ยืนปีกเนี่ยหาช่องดีกว่า จ่ายบอลดีกว่า จบสกอร์ดีกว่า โหม่งก็ดีกว่า ปั่นโค้งดีกว่าแม่งดีกว่าหมดเลย ในการจบสกอร์นะครับ Big Time ดีกว่าอย่างเดียวคือ balance กับไอ้ speed ต้น แล้วก็ไอ้เรื่องเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยไอ้ความแข็งแกร่งก็เยอะกว่า 79 นะครับ jump ก็สูงกว่า stamina แม่งยังเยอะกว่าเลยแล้วก็ speed เนี่ย speed สูงกว่า 3 นะครับ เร็วกว่านะ แต่ว่าไอตัว Big Time เนี่ยออกตัวเร็วกว่า พูดตามตรงว่าตอนที่ผมได้เอ็มบัปเบ้ร่างนี้มาเนี่ย ผมยังไม่ได้แบบว่าทำเกมทำคลิปเกี่ยวกับ eFootball นะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยมีเล่นอยู่เล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้แบบว่าเล่นหนักขนาดนี้เลย ไม่ได้ขนาดแบบว่าเข้า eFootball พับไปลงลึกตัวละครอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณว่ากดได้ตัวไหนก็เล่นตัวนั้น stat ข้างหน้าเยอะไหมถ้าเยอะก็ถือว่าเก่งอะไรประมาณเนี้ยไม่ได้เข้าข้างในนะครับ ไม่ได้แบบไปศึกษาลงลึกอะไรขนาดนั้นไงแล้วก็ตอนที่ตัวนี้มาเนี่ยผมเล่นได้สักพักหนึ่งนั่นแหละครับ คือรู้แหละว่าตัวแม่งโคตร bug โคตรโหดไงแต่ว่าไอ้ช่วงนั้นอ่ะดันไปอินกับ Big Time มากกว่าแหมตัวพิเศษนะพื้นหลังก็สวยไง <laughs> เออกลายเป็นว่ามองข้ามร่างนี้ไปเลย แน่นอนว่าตัวเนี้ยมันออกมานานมากๆแล้ว แล้วก็มีตัวใหม่มากมายนะครับในตำแหน่งปีกเนาะคือถ้าเราตัดไอ้พวกการ์ดตำนานออกไปการ์ด epic ออกไปนะ แล้วก็ไปเทียบกับเขียวหรือม่วงแทน ผมยังไม่เห็นปีกตัวไหนเลยที่เหนือกว่าเอ็มบัปเบ้ร่างนี้นะครับเอ็มบัปเบ้ร่างนี้คือแม่งโหดจริง คือแม่งไวแม่งแข็งอ่ะแบบไปเรื่อยๆเลยเนี่ยแบบเนี่ยไปดีมาดักใช่ไหมผมวิ่งแซงเลยวิ่งแซงตัดเข้าในจ่ายให้โยฮันครอฟยิงเนี่ย คือจังหวะแบบกระชากหรือว่าบังบอลเนี่ยเอ็มบัปเบ้ร่างนี้คือแม่งโคตรดีอะแล้วก็จ่ายบอลแม่นด้วยเอ็มบัปเบ้ปกติจะจ่ายบอลไม่ค่อยแม่นนะครับร่างนี้แม่งโยนแม่น <laughs> เนี่ยครับแล้วก็มาดูความแข็งครับเนี่ยจังหวะบังบอลเนี่ยบังบอลแล้วก็วิ่งไปยิงเนี่ยโอ้โหความแข็งเนี่ยเกือบ80นะถือว่าแบบครองบอลได้ดีอยู่นะครับแล้วก็จังหวะจบสกอร์เนี่ยเอ็มบัปเบ้นะครับถือว่าเป็นปีกที่จบสกอร์ได้ดีมากๆเลยปีกที่จบสกอร์ได้ดีเนี่ยเอาเฉพาะฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะมีซอนนะครับซอนที่จบสกอร์ได้คมๆนะกับเอ็มบัปเบ้นี่แหละ2ตัวนี่แหละจบสกอร์ดีนะครับอ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคีเอซ่านะครับจบสกอร์ได้ดีเหมือนกันแต่ว่าวินนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าวินนี้อ่ะบางจังหวะมันไม่ค่อยคมมันยิงออกอ่ะ <laughs> มันยิงออกบ่อยนะครับเนี่ยจังหวะนี้ปุ๊บเล่นลูกเหลี่ยมๆหน่อยครับยิงด้วยซ้ายเข้าไปครับ เนี่ยแล้วก็นี่ครับจังหวะยิงไกลครับเนี่ยยัดไปเลยครับไม่ต้องสนครับเอ็มบัปเบ้แบบไม่ต้องเล่นท่าเยอะครับยิงไกลแม่งเลยครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเอ็มบัปเบ้ร่างเก่าครับถ้าใครยังเก็บไว้ลองเอามาเล่นดูก็ได้ครับโคตรจะโหดเลยเผื่อแบบว่ามีใครมองข้ามตัวนี้ไปนะครับเหมือนผมเนี่ยแหละนะไปเล่น Big Time ตั้งนานเพิ่งรู้ว่าไอ้ตัวนี้แม่ง bug นะครับเท่าที่ผมเล่นมาในตอนนี้นะส่วนตัวผมยังมองว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงถ้าจะไปเจอแบบพวกที่เขาอยู่ดิวิชั่นสูงๆนะครับพวกตัวรามอย่างเงี้ยอาราโฮไอพวก Big Time อาราโฮ Big Time ตัวราม epic เนาะแล้วก็โคตากุต้านะครับผมออกเสียงถูกว่าวะ <laughs> โคตากุต้าตัวแจกนะครับหรือว่าตัวที่เป็นแบบตัวใหม่เลยที่เป็น boost 2เม็ดนะครับอาจจะเล่นยากเลยถ้าไปเจอแบบแบ็คแข็งๆนะแต่สมมุติว่าถ้าเราไปเจอแบ็คที่เขาแบบเล่นสายบุกเหมือนกันเขาไม่ได้เน้นรับเหมือนกันนะอาจจะเล่นเอ็มบัปเบ้ได้สนุกนะครับเพราะว่าแบบมีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งเยอะมีพื้นที่ได้สวนกลับนะครับก็มีประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์หรือว่ากด sub ให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะก็ยังไงถ้ามีพวกตัว bug ๆนะครับพวกตัวเก่าที่ยังแบบเก่งอยู่อย่างเงี้ยผมจะลองทำดูนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ